การเมืองมันก็ยังเป็นการเมืองที่ลี้ลับอยู่พอสมควรประเทศไทยเนี่ยถ้าใครเคลื่อนไหวจะรู้ว่าคนนี้คนของใคร เป็นคนแก่คนหนึ่งก็คงไม่มีน้ำยาอะไรนะผมโอ้ยผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้ว นะต่างคนต่างอยู่เถอะ
ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องถอดถอนคุณเศรษฐาตรงนี้นะครับ มีคนพูดบอกว่ามีการวางยาเกิดขึ้นเพื่อไทย
ก็ในเพื่อไทยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ในภายนอกเนี่ยการเมืองมันก็ยังเป็นการเมืองที่ มีลี้ลับอยู่พอสมควรนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องดูความเคลื่อนไหวประเทศไทยเนี่ยถ้าใครเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยมันก็จะรู้ว่า คนนี้คนของใคร เคลื่อนไหว มาเคลื่อนไหวด้วยเหตุอะไรนะครับแต่ว่าแน่นอนในฐานะนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องตอบก็ต้องตอบท่านก็ต้องเตรียมตอบคำถามของท่านในเมื่อเราใครจะเคลื่อนไหวยังไงแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยก็ชี้แจงได้
นักวิชาการออกมาบอกว่าให้จับตานายใหญ่บอกจะเช็ค 40 สว
โอ้ผมจะไม่มีสิทธิ์อะไร ผมเนี่ยวันนี้ก็เป็นคนแก่คนหนึ่งก็ให้คำปรึกษารุ่นน้องๆให้ช่วยกันให้บ้านเมืองเจริญดีกว่าก็คงไม่มีน้ำยาอะไรหรอกผม แก่แล้ว
ค่ะจากประสบการณ์ของท่านนะคะ
ท่านมองว่าการเคลื่อนไหวจริงไหมครับ
กลุ่ม 40 สวที่ออกมายื่นนี่มันเป็นกระบวนการของขั้วอำนาจไหนหรือว่า
มันส่วนใหญ่ผมว่าสังคมการเมืองเขารู้ว่า ใครเป็นคนของใครยังไงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา นะครับมันมีอย่างนี้มานานละมีช้านานละ นะฮะ
เป้าหมายคือล้มคุณเศรษฐา
ก็ มันคงไม่ถึงขนาดล้มได้หรอกครับแต่มันอาจจะเป็นการสร้างความ วุ่นวายทำให้บ้านเมือง ชะงักชะงันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า
มองว่าการที่ 40 สวแบบเข้ามายื่นชื่อถอดถอนเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้การเดินหน้าของรัฐบาลมันชะงักไหมคะ
ก็ ไม่มากหรอกครับไม่มากหรอกครับเพราะว่าชี้แจงได้ไม่เป็นไร
แบบนี้พรรคเพื่อไทยต้องเตรียมการรับมือยังไง
หลายคนบอกว่ากระทบมาถึงท่านเลยอะค่ะหมายถึงว่าหลายคนวิเคราะห์กันว่าการที่เดินเกมครั้งนี้น่าจะเป็นมาเป้าหมายน่าจะเป็นท่านทักษิณมากกว่า
อะ จะเล่นงานผมเหรอโอ้ยผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้ว นะต่างคนต่างอยู่เถอะ
แล้วแบบนี้พรรคเพื่อไทยต้องเตรียมการรับมือยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีอะไรครับก็ทำอะไรให้ถูกต้องมันไม่เป็นไร ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปหวั่นไหวมาก
ตำแหน่งของนายกก็มีคนบอกว่ามีคุณแพทองธารรออยู่ด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> คืออยากให้นายกนิดเนี่ยอยู่ให้นานที่สุดเพราะว่างานมันกำลังเข้าที่นะต้องใช้เวลาทุกอย่างคือรับช่วง รัฐบาลต่อจาก รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลทหารแล้วก็มีโควิด3 ปีเนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองหนักเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็ไม่ง่าย นะครับก็ต้องอดทน แล้วก็ให้ประชาชนต้องอดทนด้วยว่าใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งนะครับไม่มีใครนิ่งนอนใจ
แต่เขาไม่ได้ออกมาเพื่อปรามท่านทักษิณในการเคลื่อนไหวต่างๆใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวหรอกครับผมไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไร นะครับผมมีหน้าที่ให้ความปรึกษาคำปรึกษาเท่านี้
ท่านทักษิณคะวันที่ 29 นี้จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
ครับ
ในคดีของท่านทักษิณท่านจะเดินทางไป ที่ศาลด้วยตนเองด้วยไหมคะหรือว่า
ก็ ยัง ตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ
นี่หมายถึงท่านจะไปเองใช่ไหมคะท่านทักษิณ
ก็ ถ้าต้องไปก็ต้องไปเนี่ย นะครับ
มองดูว่าตัวท่านจำเป็นที่จะต้องไป
ป่ามันอยู่ที่ ทางอัยการว่ายังไงนะครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรครับ
ครับ
ขออนุญาตครับ
ครับขอทางครับ
ใครนะ
คนสนิทนะคะนะป๊อก
อ๋อครับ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 
ความสัมพันธ์นี่คือ เป็นคนขับรถ
เขาก็ ตั้งแต่ผมกลับจากอเมริกาจบปริญญาเอก โอ๊กยังตัวเล็กๆอยู่เลยเขาขับรถให้ผมมาตอนนั้น แล้วก็ชีวิตเขามีแต่ครอบครัวผมนะเพราะนั้นมันก็ต้องดูแลกัน
ครอบครัวเขาก็รอให้ท่านมา
ครับต้องไปฮะ
วันนี้ได้มาส่งลุงป๊อกเป็นวันสำคัญวันสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาอยู่กับผมมา40 ปี40 กว่าปี
ท่านขออนุญาตนิดนึงครับพอโซเชียลก็พูดถึงว่ามีการไปโยงว่าเป็นการปิดตำนานซื้อหุ้นเพราะว่าลุงป๊อกก็ตอนนั้นเคยเป็น
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ท่านครับ